นะครับสิบเจ็ดบทสวดปันเตกรัตตคาถาคาติตังนานาวาคัมยะ นาปฏิกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยะธาติตัมปะหินันตังหปันตันจะอนาคตัง สิ่งใดล้วนไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึงปัจจุปันนันจะ โยธัมมังตตาตตาวิปัสสติอาสัง หิลังอาสังกุปังตังวิทามะ นุภาอุอาเย ก็บุคคลใดเห็นแจ้งตามปัจจุบันไม่ งอนแน่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นนั้นได้บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปุณณเถิด ตัดเชวะจิจจมาตปังโกสัญญามรณังสุเว พึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่ง นะหิโนสังฆลัตเตนะมหาเสเนนะมัจจุนา เพราะความผันเพียรกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาปิงหาวุลัตตมะตันติตังตังเวภัทเทกะลัตโตติสันโตอา อา ชิกะเตมุนีติ พระมุนีผู้สอบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและทั้ง และกลางคืนนั้นเลยว่าผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้เลย สิบแปดบทสวดปิณาปัญจวิคณปถะแปลชราธัมโมไม่สลังอนาติโตเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ปยาธิธัมโมไม่ปยาธิอนาติโต ติโตเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณะธัมโมไม่มรณังอนาติโตเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้สัพเพหิเมปิเยหิ มานาเปหินานาบาวนานาบาววินาบาโวเราจะละเว้นเป็นต่างๆคือว่าเราจะต้องพลัดพรากจากของรัก ของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวง กัมปัส สะโกมหิกัมมะตายาโตกัมมะโยนิกัมมะปันตุกัมมะปฏิสารโน เรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกะลิ สามีกะลยานังวาปะปะกังวาตัสสะทายาโตปาวิสามิเราทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าเราจะต้องได้รับผลกรรมนั้นๆสืบไป เอวังอเมหิอภิ หังปัจจเวคิตบังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันเถิด สิบเก้าบทสวดเทวตาคุโยชนะคาถาทุกขปัตตาจเนทุกขาบยปัตตาจเนปยาโสกปัตตาจเนโสกาโกตุสัพเพปิปานิโนเอตาวาจาจามิยิสัพพตังบุญญาสัพพตังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัพพสิทธิสิทธิยาทานันทาตันตุสัตตายาสีลังลักขันตุสัพพทาภาวนาบิรตาหุนตุขันสันตุเทวตาคตา สัพเพพุทธาบลปัตตาปจิกายังจยังพลังอาตานังยเตเชนะลักขังปันตามิสัพพโส ยี่สิบบทสวดเทวตาปฏิทานาคาถาหันธรรมยังปฏิทานาคาถาอยู่ปานามาเสยาเทวตาสันติวิหารวาสิเนโตเปกาลิโพธิกาลิตาหิงตาหิงตาธรรมตาเนนะบวันตุปุสิตา โสติงกาโลเตตาเวรามวิหารมัทาลิติลาจมัสสานวกาจปิกาโวสาลมิกาตานาปฏิอุปสกาอุปสกาคามาจติสานิกามาเจสาราสัมปานาบุตตาสุขิตาภวันตุเตชลาปุชาเจ เยปิจังอันตสัมภวสังเสตัสตาอัตโวปปานิกานิยานิกังธรรมวรังปฏิจเตสเปปิตุกสากาลุนตุสังขยสังขยังตาตุจีรังสันตังธัมโมธัมมตาลาเจบุคลาสังโฆนตุสมาโควะอัตายาจะอิตายะจะอามิลักขันตุสัตตโมสัมเปปิตัมมาจาริโนพุทธิงสัมปาปุเรยมะธัมเมอายะปเวทิเต สิบยี่สิบเอ็ดบทสวดสัพพะปันติธนาคาถาเป หันธรรมยังปฏิทานาคาถาอยู่ปานามาเส บุญญะบุญญาสิทานิกะตัสสะขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ ยา นัตยานิกตานิเม จงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้เตสัญจบัคคิโนโหนตุแลแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้วสัตตานันตาปปามานากาเยปิยาคุณ วันตาจาเพื่อจนเราได้เป็นที่รักผู้มีคุณ ไมหังมาตาปิตาทโยมีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นทิฏฐาเมจาปยทิฏฐาวาที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็น อันเย มัชฌะสัตตเวริโนเลสัต ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางสัตตาติฏฐาติโลกสมิงเลมีเวรกันตั้งอยู่ในโลก เตภุมมาจตุโยนิกาเกิดในภพสามเกิดในกำเนิดสี่ ปัญเจตาจตุโวกลามีขันธ์ห้าเลขันธ์หนึ่งเลขันธ์สี่ สังสารตาภวาภเวท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่ ยาตันเยปฏิทานัมเมสัตว์เราได้ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้ว อนุโมทันตุเตสยังขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิด เยอิมังนัปปชานันติก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้เทวาติสังนิเวทยุงขอเทพทั้งหลายจึงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้น มยาทินานะบุญญานันก็เอกคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายอนุโมทนาเหตุนาที่ข้าพเจ้าไว้แล้วสัพเพสัตตาสัตตาหุนตุขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวร อเวลาสุขชีวิโนสุขอยู่เป็นสุขเสมอเถิดเคมัตปะทันจับปะโปนาตุเลจงถึงทางแห่งเกษมเถิด เตสสะชิชะตังสุปาขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรและพระคาถาต่างๆ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้า และวัตถุมงคลพระกริ่งไพรีพินาศโดยมูลนิธิ มูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวร วัดบวรนิเวศวิหาร ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลาย ที่สามสิ่งสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จะสร้างในอนาคต จงเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรและคำมงคลในพระคาถาต่างๆ ขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ สาธุ สาธุ สาธุ